สวัสดีครับผู้พบLuiNee Channel นะครับผมวันนี้จะมากินลอดช่อง ขนมหวานนะครับ ซื้อมากคือเก่าครับบุงถ้วยของหวานผมใหญ่ๆไปมามาพี่น้องมามาสุขสุขคนเด้อมากินน้ำกัน แซ่บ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  คำใหญ่เลยครับ อือหือ อืม สุดยอดหอมหวานมัน อร่อย มันหวานครับ อันนี้เขาที่สำเร็จมาแล้วพี่น้อง อือหือ วางครับ ถ้วยมันแบบใหญ่มันหนัก
อือฮึให้เต็มถ้วยเลยเหรอ
อืมนี่ครับ นี่ได้ระบาดธุรกิจ
อืม อือฮึสวัสดีค่ะ เจนาตาสอนนะคะ มากินขนมหวานกับLuiNee Channel ค่ะ อือหือของหวานน่าอร่อยเฉียบเฉียบ
มึงถ้วยใหญ่หน้ากับถ้วยอันLuiNee Channel
อือหืออืม อร่อยอ่ะหวานหอม หอมน้ำมันหอมเอ่อ
หอมมาเลย
น้ำตาลมะพร้าวอ่ะเถา
ใช่
อืม แล้วเย็นเย็นด้วยลอดช่องอ่ะ เย็นเย็น อืม อืม ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้ว
ชื่นใจไหม
อืมอืม อร่อย ทำไมเถาถ้วยใหญ่จังเลยเนาะ อืมเปรียบเทียบถ้วย <laughs> กะละมัง
ของยายต้องรุ่นเล็ก
<laughs> กะละมัง
ของหน่วยนี้คิดการคิดงานใหญ่ก็ต้องถ้วยใหญ่
อืมอร่อยอร่อย หอมมากเลยน้ำตาลก็หอมมากเลย อืม อร่อยมาก
อือหือ
อร่อย
พอละ
มาสดๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่มาวัน
อืม เพราะว่าส่วนมากร้านไทยเขาจะลงของช่วงวันเสาร์
ลอดช่องไง มาจากไทยนะครับเนี่ยลอดช่อง
เราช่องสิงคโปร์เนาะ
มาจากเมืองไทยเราเลย
อืม
ของลงใหม่ๆครับ
เย็น แล้วก็หวาน แล้วหอมด้วย หอมเหมือนน้ำตาลมะพร้าว
ชื่นใจอ่ะอากาศร้อนๆกินแบบเนี้ย
อืม ใช่ วันนี้ยี่สิบกว่าองศาก็ถือว่า ร้อนนะฮ่องกงอ่ะ
โอเค โอเคครับพี่น้องอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้LuiNee Channel นะครับผม คลิปนี้ก็โอเคแล้วเนาะ
พูดช้าๆ
ฮะพูดช้าๆเหรอ
อืม อืม ฟังไม่ทัน
เอ้า ทันเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับLuiNee
อืม
Channel พร้อมกับยายนาตาสอนด้วยนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้วัยห้าสิบอัพนะครับพูดสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมแล้วอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ